คุณลุงขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ยังไงนะคะ ล้มเหรอ
ครับ
ล้ม
ลม
แล้ว
แล้วอยู่ๆก็ ไปหาหมอหมอก็บอกเส้นเลือดตีบแล้ว
มันเกี่ยวกันกับขี่มอเตอร์ไซค์หรือเปล่าไม่รู้เนาะ หรือว่ามัน
มันเกี่ยวกับแล้วเราล้มไปเรื่องเส้นมันอะไร
อ๋อ ก็เลย
ไม่เป็นสโต๊กเขาเรียกสโต๊ก
สโตรก
เป็นแบบพิการช่วงที่นี้
ข้างหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับผมข้างซ้าย
ตรงเฉพาะแขนใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าคุณป้าบอกว่าเมื่อก่อนนี้ก็เดินไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่ากายภาพเอาฝึกต้องฝึกนะคะ ต้องหยุดทำนู่นทำนี่แล้วก็มาดูแลคุณลุงเลย
ใช่
เดียวค่ะ อันนี้ยังชั่วหน่อยแล้วค่ะเดี๋ยวก็ ต้องมาขายของ
ก็รักษาตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะคะ กายภาพอะไรทานยา อันนั้นอะไรอะคะในหม้อ
เราจะต้มยำทาน
ต้มยำ
ทานเองใช่ไหมคะ อันนี้หอมนะ
ครับ
ตรงที่ริทยืนอยู่นะคะ ก็คือถนนกรุงเกษมค่ะเพื่อนๆ ตรงไปข้างหน้าก็เป็นโบเบ้นะคะ ซ้ายมือเป็นโบเบ้ทาวเวอร์ค่ะ แล้วก็ด้านหลังเป็นโรงพยาบาลหัวเฉียวนะคะ ริทจะพาเพื่อนๆไปในซอยนี้นะคะ ไปหาคุณลุงวันชัยนะคะ ซอยอาภรณ์โบเบ้สะพาน2ค่ะ เราเดินเข้าไปเลยนะคะ ในซอยตรงไปให้สุดทางนะคะ จะเจอศาล นะคะ เราก็ขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นบ้านของคุณลุงวันชัยค่ะ คุณลุงขายกล้วยปิ้ง แล้วก็มีข้าวโพดต้มนะคะ ตรงเข้าไปในนี้นะคะเพื่อนๆแล้วตรงไปให้สุดทางเลยนะคะ ประมาณ200เมตร ก็จะเจอศาลนะคะ แล้วเราก็ขึ้นบันไดไปก็เจอเลยค่ะ คุณลุงอยู่ขวามือ เริ่มขายตั้งแต่ตี 5กว่าๆแล้วนะคะ ถึงประมาณบ่าย 2เพื่อนๆคนไหน มาที่โบเบ้นะคะ มาซื้อเสื้อผ้ามาซื้อของนะคะ แวะเดินมาหาคุณลุงมาอุดหนุนกันนิดนึงนะคะ
เอาขนมปังเหมือนเดิมพี่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ริทพาเพื่อนๆมาที่หลังตลาดโบเบ้สะพาน2นะคะ ตรงนี้ถ้าใครมาที่โบเบ้นะคะ ก็จะ เป็นสะพาน2ค่ะเขาเรียกตลาดโบเบ้สะพาน2ริทพาเพื่อนๆมาร้านคุณลุงวันชัยนะคะ คุณลุงสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณลุงวันชัยขายกล้วยปิ้งนะคะ
ครับผม
ก็เป็นกล้วยหักมุก
ครับ
แล้วก็มีข้าวโพดด้วย
ครับข้าวโพดปิ้ง
ข้าวโพดปิ้งขนมปังนะคะ
ขนมปังปิ้ง
คุณป้าสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลุงลืมคุณป้า พี่สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้พี่เขารอขนมปังปิ้งอยู่นะคะ คุณลุงเมื่อก่อนคุณลุงขายข้าวใช่ไหมคะ
อาหารครับผมอาหารตามสั่งครับ
อาหารตามสั่ง แล้วก็ช่วงนี้ร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ
นี่ ครับ
ก็เลยปิ้งกล้วย
กินกล้วยของกล้วยครับ
ของกล้วย
อืม
<laughs> ขายถูกนะคะ ขาย 4 ลูก 20 บาทค่ะเพื่อนๆ
ครับ
ลูกละ 5 บาทเอง คุณลุงบอกอะไรนะ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสใช่ไหมคะ
ครับ
<laughs> ช่วงโควิด
เรื่องโควิดครับ
ก็ปิ้งกล้วยขายนะคะ
ครับ
ขนมปังชิ้นละเท่าไหร่อะคะ
ชิ้นละ 6ค่ะ
5 บาท 6 บาทครับ
เดี๋ยวหนูเอา
ขนมปังชิ้นละ6 บาท
ขนมปัง4 ชิ้นด้วยค่ะ ตรงนี้เป็นทางรถไฟนะคะ
รถไฟครับ
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ เป็นทางรถไฟเนี่ย ตรงนี้เป็นเหมือนกับชุมชนเก่าแก่นะคะ ทางรถไฟ ทางนี้ไปสะพานขาวใช่ไหมคะ
ไปนี้ก็ได้ ใช่ครับไปยมราชครับ
แต่ นู้นในยมราชเนี่ยไอ้รถวิ่งวิบวิบ
ไปยมราชนะคะ
ไปสามเสนยมราชสามเสน
สามเสนยมราช
ทีนี้เอาพอร้อนก็พอ
หนูว่าตรงนี้เป็นย่านชุมชนเก่าแก่นะคะคุณลุง
ครับผม
ก็ถ้าเดี๋ยวลิจะ ต้นคลิปนะคะลิจะใส่ตรงทางที่จะเข้ามานะคะ เดินมาจนสุดเลยนะคะเพื่อนๆ แวะมาอุดหนุนคุณลุงกันนะคะ คุณลุงวันชัยกับคุณป้านะคะ ขายตั้งแต่กี่โมงอะคะคุณลุง
ยังตี 5 กว่าครับ
ตี 5กว่าก็ขายแล้วนะคะ
ครับ
แล้วเลิกกี่โมงคะ
เลิกก็บ่าย
ก็แล้วแต่
2 โมง 3 โมงหรือก็เลิกครับ
อ๋อ แล้วแต่เหมือนกันนะคะ 2-3 โมงอะไรอย่างนี้
ช่วงนี้คุณลุงจะไปนวด
คุณลุงไปนวดนะคะ คุณลุงเป็นอะไรคะ เส้นเลือดสมองเหรอคะ
เลิกทำ
ต้องวันในนี่ค่ะหยุดจันทร์กับศุกร์ค่ะ
วันศุกร์
หยุดวันจันทร์กับวันศุกร์นะคะคุณลุงก็เป็นเหมือนแบบเป็นอัมพฤกษ์ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เส้นเลือดสมองแตกแล้วเปล่าคะอย่างเงี้ย
ไม่แตกครับ
ไม่แตกสิ
ตีบนะคะ
ตีครับ
ที่กลับเลย
ร้อนนิด ไม่
อันนี้ก็ใช้เนย
ไม่ลงเยอะนะพี่ตามความนิดเดียว
เนยน้ำตาลเนยนมนะคะเพื่อนๆ
น้ำตาลครับ
เอ๊ะทำไมรถไฟเขาถอยหลัง <chuckles>
อ๋อ เปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนเหรอคะเปลี่ยน
ถอยไปถอยมา
เปลี่ยนรางครับ
หนูก็งงว่าเอ๊ะทำไมรถไฟเขาถอยหลัง
รอรางเข้า
<laughs> ทานขนมปังไหมคะ <chuckles> ขอบคุณนะคะพี่ข้าวโพด 15เองข้าวโพดปิ้งนะคะนี่ปิ้งแท้ๆเลยค่ะเนี่ย
ข้าวโพด
ค่ะ
ไม่ได้ต้มมาก่อนแล้วปิ้งนะคะนี่คือปิ้งแท้ๆเลย
ปิ้งเลยค่ะ วันนี้น้อยธรรมดาก็มีต้มกับปิ้งสองอย่างค่ะ
วันหนึ่ง ธรรมดาก็ปิ้งวันหนึ่งเกือบ 100 ฝักเดี๋ยวนี้ไม่ถึงแล้ว
อ๋อมีแบบต้มก็มีนะคะ
แต่ก่อนร้อยเกือบ100ฝัก
เมื่อก่อนขายกับ100 ฝาก
แล้วค่ะ <laughs>
ตรงนี้เงียบ
ตลาดไม่ค่อยมีคน
ตลาดมันไม่มีคนค่ะช่วงเนี้ยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยตรงโบ๊เบ๊นะคะตรงสะพาน2เนี่ยถ้าเราเดินมาซื้อเสื้อผ้านะคะในตลาดเนี่ยคนจะเยอะมากเลย
จะแน่นมากคนจะเยอะ
ค่ะ
คนจะเยอะเต็มเลยเดินแทบไม่ได้
เดินเดินเหยียบกันเลยนะคะคุณลุงเมื่อก่อนเนี่ยเยอะเดินแบบแทบจะเหยียบเท้ากันเลยอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่มี
แต่ตอนนี้มัน เงียบหมดทุกร้านเลย
เป็นหมดทุกที่เลยค่ะ แต่คุณลุงกับคุณป้าก็ยังขยันนะคะยังทำอยู่นี้ยังขายได้อยู่นะคะ ของกินก็ยังพอขายได้เรื่อย
ขายได้ครับพอขายได้
ได้นิดหน่อยทำไป <laughs> ถามพอพาคุณลุงไปหาหมอมั่งอะไรมั่ง
ๆคุณลุงต้องไปนวดที่ไหนอะคะ
ตรงนี้ค่ะ สมเด็จย่าตรงนี้ค่ะ มันไม่ได้ไปโรงพยาบาลตำรวจธรรมดาไปโรงพยาบาลตำรวจ แต่ว่าใกล้ก็นวด
เหมือนแบบไปทำกายภาพอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไปนวดกายภาพแผนไทยค่ะ
ครับผม
แผนไทยนะคะ
นวดแผนไทย โครงการสมเด็จย่าตรงนี้
อ๋อตรงโครงการสมเด็จย่า เพื่อนๆท่านไหนนะคะอยากอุดหนุนคุณลุงคุณป้านะคะ ไม่สะดวกให้เบอร์เนาะมาทานเองไหมคะ
ครับ
มาทานเองนะคะแวะเดินมาหาคุณลุงคุณป้านะคะมาอุดหนุนกันแล้วก็ มาชมวิวถ่ายรูปแถวนี้ได้นะคะแต่อย่าเดินไปให้ดูดีๆเหมือนกันนะคะช่วงรถไฟตรงนี้ไม่มีรั้วกั้น กล้วยหักมุกใช่ไหมคะ
ใช่ ถ้าเป็นวันอาทิตย์ขายผัดไทย
ผัดไทย ของป้าเขาขาย
ผัดไทยโบราณ
พี่สาวเขาขาย
วันอาทิตย์มีผัดไทยด้วยเหรอคะ
วันธรรมดาเด็กกำลังออกค่ะ
นี่ออกละขายผัดไทย
ขายตรงไหนคะ
ข้างนอกครับเลี้ยวขวาหน่อยนึง
อ๋อตรงไปข้างนอกเลี้ยวขวานะคะ
ครับผม
ก็ถ้าตรงไปข้างนอกเลี้ยวขวาเป็นร้านผัดไทยนะคะ
ครับ
ผัดไทยโบราณนี่ค่ะช่วยถาม
ผัดไทยโบราณนะคะ
ผัดไทยกากหมูค่ะ
เดินตรงไปเลี้ยวขวานะคะ เดี๋ยวหนูเดินออกไปดู
เลี้ยวขวาครับ
นี่กำลังขนของอยู่ค่ะขายแบบว่าช่วงเที่ยง
อ๋อ ขายช่วงเที่ยงนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาแถวนี้เจออุดหนุนกันนะคะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ทาเนย เอาแค่พอสุกค่ะ
ผัดไทยเก่าแก่แล้วหลายสิบปีแล้ว
ขายกันมากี่ปีแล้วคะ
ขาย
ธรรมดาขายข้าวแกงด้วย
60-70ปีแล้วครับ
ช่วงนี้ไอ้โควิดจะก็เลยเงียบเลยขายแต่ผัดไทย พี่สาว
ผัดไทย 60-70 ปีแล้วครับ ครับ
60-70 ปีแล้ว อยู่ร้านข้างนอกใช่ไหมคะ
ครับ
ชื่อร้านอะไร มีชื่อร้านไหม
มีครับชื่อร้านเจ๊
ชื่อ
ร้านเจ๊เจ๊ครับ
ฮะ เจ๊
เจ๊เจ๊ครับ
เจ๊
เจ๊เจ๊นะคะ เพื่อนๆถ้ามานะคะ เจอร้านผัดไทยเจ๊เจ๊นะคะ
สะพานสองเลี้ยว สะพานสองเลี้ยวลงมาแล้วเป็นตีนสะพานนะคะ
สะพานสอง เดินลงสะพานแล้วก็
เนี่ยสะพานสองเลี้ยว
เลี้ยวซ้ายนะคะ
นิดเดียว
ต
เดินลงมาก็ได้กลิ่นผัดไทยแล้วค่ะ
รงตีนสะพาน ค่ะแวะอุดหนุนกันได้นะคะ ร้านเดียวกันกับคุณลุงนะคะ
ของไอ้นะของพี่สาว
ก็ของลูกสาวก็ขายอยู่ที่สีลม
ขายอะไรคะ
ขายอาหารขายพวกผัดไทยอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ ขายอยู่สีลม
ขายอยู่สีลม
มีชื่อร้านไหม
มีชื่อร้านเจี๊ยบครับ
ร้านเจี๊ยบนะคะ แถวสีลมนะคะ แวะอุดหนุนกันได้ค่ะ ครอบครัวเดียวกันนะคะ
ครอบครัวเดียวกันครับ ที่อาหารเขา ที่วางเขามาสั่งไปผัด ไป
สั่งเลยสั่งออกงาน สั่งเลี้ยง สั่งอะไรได้นะคะ
ได้ครับ มีทุกอย่างที่ มีน้ำมีอาหารซีฟู้ดก็มีครับ
มีซีฟู้ดด้วยนะคะ ร้านเจี๊ยบร้านลูกคุณลุงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตรงสีลมนะคะเพื่อนๆ ซอยอะไรอะคะ
แถว
ซอยละลายซับไหม
เป็น ศูนย์อาหารของตรงข้ามอือจือเหลียงค่ะ
ศูนย์อาหารตรงข้าง
อื้อจือข้าวอื้อจือเลี้ยงอ่ะ
อึ้งจีเหรียญ
ตรงข้ามค่ะ มันเป็นเต็นท์นะคะเต็นท์อาหาร
เป็นเต็นท์นะคะ เอาเป็นลูกสาวของคุณลุงนะคะ เดี๋ยววันนี้ฤทธิ์ได้กล้วยนะคะ แล้วก็ขนมปังไป ก็ขอให้คุณลุงสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็คุณป้าสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขายของได้กำไรดีๆนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตรงนี้นะคะเพื่อนๆตลาดโบเบ้สะพาน2นะคะ
ขอบคุณมากครับ
เดินทะลุออกมานะคะ จนสุดทางเลยนะคะ เป็นทางรถไฟนะคะ ก็จะเจอร้านคุณลุงกับคุณป้านะคะ
เอาขนมเขาด้วย
ปากทางเข้าตรงนี้เป็นศาลใช่ไหมคะ มีศาล
ใช่
ค่ะ
อยู่นะคะ ตรงก่อนจะมาถึงร้านนี้นะคะ เพื่อนๆ วันนี้
ศาลเจ้าพ่อกวนอูครับ
ศาลเจ้าพ่อกวนอูนะคะ วันนี้ ริขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณลุงวันชัย คุณป้าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พอดีก็เนี่ยไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปนวดค่ะคุณลุงไปนวด
ต้องนวดเคยฝังเข็มไหมคะคุณลุง
ยังค่ะ
ยังครับเขามีฝังเข็มด้วยครับ
ยังเนาะ ที่โรงพยาบาลสมเด็จย่านะคะ
ที่นี่ครับ
ค่ะมีเพราะว่ามี
ที่โรงพยาบาลตำรวจ
แล้วฝั
เดี๋ยว
ไม่มีอะไรทำเลย
งพูดถึงฝังเข็มมันก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะ
กระตุ้น
กระตุ้นลมอะไรนะลมปราณเส้นเลือดอะไรเงี้ย เพราะว่าเมื่อก่อนหนูก็ย่อค่ะตรงแถวขาแถวอะไรเงี้ยไปฝังเข็มแต่หนูฝังที่เทียนฟ้าตรงเยาวราช
อืม อ๋อ
ไฟฟ้าตรงนี้
ใช่ค่ะอันนั้นเทียนฟ้าถูกค่ะ300 บาท 300 บาทเข็มเหมา